ไปมาดูวิธีการใช้งาน Google Classroom นะคะ เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google Classroom มาแล้วนะคะ เราก็จะต้องกดเข้าไปในแอปพลิเคชันนั้นนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ในครั้งแรกที่เราเข้าใช้งาน เราต้องกดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานค่ะ จากนั้นใส่อีเมลของนักเรียนนะคะ ใส่อีเมลเสร็จแล้วกดที่ปุ่มถัดไปค่ะ ใส่รหัสผ่านค่ะ กดถัดไปค่ะ ในกรณีที่เราเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทุกๆคนนะคะ ได้อ่านเกี่ยวกับคำชี้แจงในการใช้งานนะคะ กดฉันยอมรับค่ะ จากนั้นนะคะยอมรับอีกครั้งค่ะ นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้แล้ว อันนี้ถือว่าเข้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าชั้นเรียนนะคะ วิธีการเข้าชั้นเรียนคือ นี่ค่ะ เขาก็จะมีคำแนะนำว่าสร้างหรือเข้าร่วมชั้นเรียนแรกก็คือกดบวกนะคะ แต่ถ้าเกิดเคยเข้าแล้วเนี่ย ข้อความนี้จะไม่โชว์นะคะ เราก็กดไปที่บวกเลย แล้วก็เลือกเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ จากนั้นดูที่ช่องรหัสนะคะ เราจะต้องใส่รหัสของชั้นเรียน ใส่รหัสของใครของมันนะคะในตัวอย่างนะคะ คุณครูจะเข้าของห้องป 2/7 ให้ดูนะคะ ครูก็ใส่ UCAB RMP เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ กดไปที่เข้าร่วมค่ะ จากนั้นให้นักเรียนสังเกตด้านบน ด้านบนจะมีขีด3ขีด นักเรียนกดไปที่ขีด3ขีดค่ะ นะจะมีเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในทุกๆวันที่นักเรียนเข้ามาเรียนนะคะ นักเรียนสังเกตเมนูหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าสิ่งที่ต้องทำนักเรียนกดที่ตรงนั้นเลย กดที่สิ่งที่ต้องทำปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นมาเลยว่านักเรียนมีงานอะไรบ้างนะคะ งานนี้ก็คือมีการมอบหมายแล้วนะคะ ยังไม่ได้ส่งหรือเสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนมีงานอยู่1งานนะคะ นี่คือทดสอบระบบภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย วิธีการใช้ก็คือกดเข้าไปนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ จะเห็นเลยว่า นะหัวข้อคือทดสอบระบบภาษาอังกฤษอันนี้แจ้งให้นักเรียนรู้ว่าเป็นการทดสอบระบบเฉยๆนะคะ ต่อไปคำอธิบายตรงนี้นะคะให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอและทำแบบฝึกและถ่ายงานที่นักเรียนทำแนบส่งมาค่ะทีนี้มาดูค่ะคลิปวิดีโออยู่ไหนเราก็กดมาดูค่ะ
Hello everyone. Welcome back to
เมื่อดูเสร็จแล้วนะคะเราก็กด
English class. กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ
ย้อนกลับไปนะคะเมื่อย้อนกลับไปเราดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะมาดูซิคุณครูให้ตัวอย่างใบงานมาด้วยใบงานเป็นแบบนี้ดูเสร็จเราก็กดย้อนกลับไปนะคะจากนั้นค่ะพอนักเรียนทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียนมีการทำลงในแบบฝึก เราก็เอาโทรศัพท์นี่แหละค่ะ นะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ เราก็ออกจากหน้าต่างนี้ก่อนก็ได้นะคะจะไปถ่ายรูปไว้ก่อน จะไปถ่ายรูปไว้หรือแล้วค่อยเข้ามาแอปนี้ใหม่หรือว่าค่อยถ่ายตอนกำลังจะแนบก็ได้นะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วกดเพิ่มงานตรงนี้นะคะเราก็เลือกที่คำว่าอัปโหลดรูปภาพเพราะว่างานของนักเรียนทำในสมุดทำในแบบฝึกหัดใช่ไหมคะเราก็จะใช้วิธีการถ่ายภาพและส่งมานักเรียนเลือกที่อัปโหลดรูปภาพค่ะ จากนั้นค่ะก็จะเห็น กดไปที่รูปเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ เราก็จะได้งานขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นนักเรียนดูด้านล่างด้านล่างนักเรียนอาจจะมีการ พิมพ์ข้อความนะคะ เนี่ยเพิ่มความคิดเห็นได้นะคะ หรือถ้าให้ส่งภาพนักเรียนแนบภาพอย่างเดียวนะ ถ้าจะเพิ่มความคิดเห็นก็พิมพ์ไปได้ เรียบร้อย แล้วค่ะ จากนั้นค่ะกดที่ส่งได้เลยหรือว่าถ้า วันไหนที่มีงาน หลายแผ่นหลายหน้าต้องถ่ายหลายหลายรูปนะคะก็กดที่เพิ่มงานอีกได้เพื่อไปแนบรูปมาอีกนะคะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งค่ะ เขาก็จะถามว่าส่งงานของคุณไหมนะคะเรากดที่ส่งค่ะ เท่านี้นะคะเขาก็จะเขียนว่าส่งงานแล้วนะ เราก็ย้อนกลับไปค่ะ สังเกตนะคะ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ไม่มีงานค้างๆแล้วนะคะ กลับมาที่หน้าหลักของเราป 2/7 นะคะ กรณีถ้านักเรียนเผลอออกไปอยู่ที่ชั้นเรียนแบบนี้ หรือเผลอออกไปอยู่ที่เมนูอื่นๆนะคะ นักเรียนสามารถกลับมาได้โดยการกดย้อนกลับหรือกดที่ขีด3ขีดนะคะ กดขีด3ขีด มาดูสิ่งที่ต้องทำกันบ้าง ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำนะไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้น แอปพลิเคชันนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงที่นะคะ นักเรียนเวลาเข้ามาปุ๊บ นักเรียนสามารถเช็คได้เลยว่างานไหนที่นักเรียนต้องทำนะและงานไหนที่นักเรียนยังไม่ได้ส่ง และในแต่ละงานเนี่ยมันก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ชัดเจน มันก็จะไม่ปะปนกันนะคะ เนื่องจากนักเรียนเนี่ยเรามีจำนวนเยอะแล้วคุณครูเราก็สอนหลายหลายคนนะคะ มันก็จะสะดวกต่อการส่งงานของนักเรียนด้วย ในการส่งงานของนักเรียนนะคะ ถ้างานของนักเรียนมีการตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถทราบคะแนนของนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับ การใช้งานในเบื้องต้นนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยส่งงานไม่ได้นะคะ ก็ติดต่อเบื้องต้นผ่านครูประจำชั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ